ยกข้างหน้าไม่ใช่เปิดไม่ใช่เปิดน่ะไปยกข้างหน้ามันน่ะ ไปยกหน้าหน้ามันน่ะ เห็นไหมข้างหน้ามันน่ะ ยกขึ้นเลย
น้องก็กินลิงใส่เอา โอ้ อา ลงตาเวียนี่ ลงตาหมู
พี่น้ำรินไปปิดหน้าต่างหน่อยลูกแล้วมันจะชนหัว น้องปิดไม่ได้น้องมันไม่เก่งเหมือนพี่น้ำริน มาพี่น้ำรินไปปิดให้น้องหน่อยลูกไป ปิดประตูงับเข้าเลยนะลูก
ไป โอเค
อืม
ไป
งับเข้าเลยน้องมันงับไม่ได้เออนั่นแหละงับเข้า
ไป
เออ เก่งละเก่งละ อืมอืม หนูอย่าไปฟันน้องนะ อืมให้น้องมันเล่นรถของมันเลย
น้องฟันเสียงเย็นก็ได้
<laughs> พี่มินเอาสองอันไหม
เอา
ปัง
ไป
ปัง ปังปังตึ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 ง โอ้ลมหนาวมา ลมหนาวมาแล้ว ฮะ
หิมะเลยเหรอ
หือ น้ำปั่นพูดอะไร
หิมะเลยเหรอ
ยังไม่มีหิมะลูก
หิมะยังตกหรือยังอ่ะ
หิมะยังไม่ตกหรอกมันไม่หนาวพอที่หิมะจะตก
ไป หิมะมันตกไปพอแล้วบอกไง พอแล้ว
อ๋อถอยเลยลูก ถอยแล้วก็เดินหน้า
ไป
<laughs>
ไป
เดินหน้าไปแล้ว <laughs> น้องถอยน้องถอยอีกแล้ว น้องถอยอีกแล้ว <laughs>
แล้วอุ้มดอก ถอยอ่ะ
ทีนี้เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ไป
ถอยถอย
ถอย ไป
ถอย
มันเพียงเจอเหรอ โอ๊ยเจ็บ เจ็บ เจ็บ โอ๊ยเจ็บ
อยู่น้ำปั่นไปแล้วน้ำปั่นไปแล้วลูก โหน้ำปั่นเอาขึ้นได้แล้วเห็นไหมนะ <laughs>